สวัสดีทุกคน วันนี้มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะคะ มากับหัวข้อที่ว่า ความในใจที่เขาอยากจะบอก แต่ที่เขาบอกไม่ได้หรือพูดไม่ได้กับเราน่ะ คือเรื่องอะไรก็อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เอ่อเหมาะสำหรับคนที่มีปฏิสัมพันธ์กันแล้ว พูดคุยกันแล้วรู้จักกันดีแล้ว ไม่ใช่แอบรักแอบชอบแล้วก็ยังไม่มีตัวตนในชีวิตเขานะคะ เอ่อแล้วก็มันเป็นดวงโดยรวมนะ อาจจะตรงอาจจะไม่ตรงหรืออาจจะสลับกันได้แทนที่จะบอกความรู้สึกเขาดันเป็นบอกความรู้สึกคุณหรือสิ่งที่คุณอยากได้ยินก็ได้ ดังนั้นฟังกันขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อันนี้กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้มีคนถามไพ่สำรับสองมาเยอะ อันนี้เป็นกล่องเขานะคะสำหรับสำรับสองถ้าเกิดอยากไปตามก็ลองหาดูนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่คนจีนผลิตนะคะ ราคาไม่สูงแต่ก็ด้วยคุณภาพบางทีมันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะจ๊ะในเรื่องของสีในเรื่องของกระดาษนิดนึงเนาะแต่ว่ามองว่าหยวนหยวนได้ไหมหยวนหยวนก็ได้นะจ๊ะอืม เอาละค่ะ อันนี้กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะมาดูกองที่หนึ่งนะคะ ดูได้ทุกเพศนะ ความรักไม่มีเพศ แล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนสรรพนามเอาเองเนาะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ดูกันขำๆไม่ต้องไปซีเรียส เพราะว่าอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ เอ่อมาดูว่าตอนนี้เขาคนนั้นที่คนกองที่หนึ่งคิดถึงเนี่ย เขารู้สึกคิดถึงคนกองที่หนึ่งบ้างไหมนึกถึงคนกองที่หนึ่งบ้างไหมในช่วงนี้ ขอห้าใบค่ะ อืม The Moon เก้าถ้วย หนึ่งถ้วย สี่ถ้วยหนึ่งดาบ อ่ามองว่านอกจากคิดถึงแล้วน่ะก็มีแอบส่องแอบมองแอบดูในที่นี้ ถ้าเกิดไม่ได้บล็อกกันหรือส่องกันยากก็คือแบบว่าส่องมองอยู่ไกลๆเนาะไม่ให้คุณรู้หรือว่าอยากได้ยินข่าวข่าวของคุณจากกลุ่มเพื่อนกลุ่มอะไรพวกนี้ได้เช่นกันนะคะ แอบมองเธออยู่ไกลๆอย่างหื่นๆหรือเปล่าไม่ใช่ เอ่อเขาคิดถึงคุณค่ะโดยเฉพาะเวลาที่ สับสนหรือเวลาที่เหงาเวลาที่เศร้าเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่แบบไม่ได้ทำอะไรแล้วแล้วก็ชอบมองชอบส่องชอบดูคือเขาว่าเหมือนยังตัดใจจากคุณไม่ได้นะยังมีความรู้สึกดีๆให้คุณยังมีความหลงใหลในตัวคุณ แต่ว่ามันเป็นอารมณ์ที่เขารู้แหละว่ามันสื่อสารไปไม่ได้ มันบอกไม่ได้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้ ในที่นี้ตัวเขาอาจจะคิดไปฝ่ายเดียวก็ได้นะว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ยาก มันไม่สามารถที่จะรับถ้วยจากคุณ หรือไม่สามารถที่จะยื่นถ้วยของเขาให้คุณได้อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆในใจเขาอยากจะเริ่มอะไรบางอย่างนะ ในที่นี้บางคนนะเรารู้สึกว่ามีการกระทำอะไรบางอย่างที่มันดูชัดเจนมากขึ้น ดูมีแนวโน้มด้านบวกมากขึ้น ดูมีพลังแบบเรื่องเกี่ยวกับความรักมากขึ้น เหมือนเขาพร้อมที่จะฝ่าฟัน แต่อีกใจหนึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นอีกฝ่ายหนึ่งก็คือ เอ่อ มุ่งเน้นไปเรื่องอื่นดีกว่า เพราะว่าเรื่องของความรักระหว่างเขากับคุณมันคงเป็นไปได้ยาก มันคงเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเราเลยรู้สึกว่าการที่หนึ่งดาบคว่ำลงเนี่ย อาจจะเป็นการที่แบบเขาเริ่มรู้สึกยอมแพ้แล้วก็ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ยังมองยังส่อง ยังคิดถึงยังนึกถึงนะคะ แต่ไม่ได้สื่อสารให้คุณได้รู้นะ อืม เหมือนบางคนแบบเจอผู้ที่เขาถอดใจไปแล้วนะเธอ ไม่สู้ต่อแล้ว หรือไม่ก็พักยกไปก่อนแล้วเนี่ย อืม อ่า มาดูอีกหัวข้อนึงว่าช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างแล้วกันนะ สถานการณ์โดยรวมของเขาคนนั้นที่คนกองที่หนึ่งนึกถึง อย่างน้อยก็ชุ่มชื่นใจแหละว่าเขาก็ยังคิดถึงเรานะ อืม ห้าดาบ เหมือนมีการทะเลาะเบาะแว้งกับใครบางคนอยู่นะเนี่ย อืม เนี่ย เหมือน ในที่นี้อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หญิงบางคนอยู่ในชีวิตเขาด้วยก็ได้ ที่เขารู้สึกว่าอึดอัด เขารู้สึกว่า โดนบังคับ โดนแบบจำกัดบริเวณนู่นนี่นั่น เขาอยากจะไปเจอสิ่งที่เขาอยากจะทำ สิ่งที่เขาอยากจะชอบ เช่นในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ได้ เป็นเรื่องของงาน เป็นเรื่องของความฝันบางอย่างของเขาได้ แต่ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาทำอะไรมากไม่ได้อะ ได้แต่ดู ได้แต่รอโอกาส ได้แต่รอจังหวะ ได้แต่รอนู่นรอนี่ เพราะว่าตัวเขาอาจจะเป็นคนที่กลัวด้วย กลัวที่จะเริ่มต้นด้วย กลัวที่จะไปต่อด้วย ในหลายๆเรื่องนะคะ อืม แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าการอยู่ตรงนี้มันก็มี safe zone ที่ดีของมัน มันก็อยู่ในสถานะที่มันโอเค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานความฝันหรือความรักอะไรบางอย่างของเขานะ อืม เหมือนรอ เหมือนได้แต่รออะ แต่ว่าไม่ลงมือทำอะไร แล้วก็เสียใจไหม เสียใจ เออ เศร้าใจ เสียใจ แล้วก็ทะเลาะกับตัวเองอยู่ทุกวันเนี่ย มันวนลูปเป็นใน ในลักษณะนี้นะคะ อืม หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณหรือเปล่าที่รู้สึกว่าเฮ้ยต้อง move on แล้ว แต่ก็ move on ไม่ได้อะไรอย่างงี้ อืม เนี่ย เพราะว่ายังมีความหวังบางอย่างอยู่ อยากให้มันดีขึ้น อยากให้มันโอเคมากขึ้น แต่ไม่ได้ทำอะไรมากขึ้นกว่าที่มันเป็นอยู่แล้วอะ อืม แล้วก็มาดูว่าความในใจที่เขาคนนั้นอยากจะบอกคนกองที่หนึ่งอะ คือเรื่องอะไรคะ หรือมีอะไรอยากจะบอกคนกองที่หนึ่งไหม ขอห้าใบค่ะ หนึ่งเหรียญ สามไม้ Emperor The Magician เจ็ดเหรียญ เหมือนหนึ่งเขาอาจจะอยากให้อะไรบางอย่างกับคุณนะ อยากจะให้สิ่งดีๆกับคุณในที่นี้ อาจจะหมายถึงอนาคตที่มันดูมั่นคง เออถ้าเป็นของเล็กๆน้อยๆก็เหมือนของขวัญของฝากหรือให้เงินให้อะไรพวกนี้ให้เป็นสิ่งของได้ ให้เป็นความรู้สึกได้ให้เป็นความมั่นคงได้ แต่เขารู้สึกเหมือนกับว่า ตอนนี้ตัวเขาอาจจะยังไม่ได้มั่นคงมากพออาจจะไม่ได้มีมากพอ ที่จะดูแลคุณหรือดูแลใครๆนะตอนนี้เหมือนเขารู้สึกว่าเขาต้องไปทำอะไรบางอย่างให้มันสำเร็จก่อน ให้มันโอเคก่อน จริงๆแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเขาเรียกว่าอะไรเนื่องด้วยเจ็ดเหรียญจากหน้าไพ่เนี้ยมันเหมือนคนแบบท้องเนาะกำลังดูเปลลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความวาดฝันว่าเฮ้ยลูกจะออกมาดีนู่นนี่นั่นเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าอยากจะคบหากับคุณ อยากที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณนั่นแหละแต่เนื่องด้วยอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เขาไม่พร้อมที่เขารู้สึกว่ายังไม่โอเคที่เขารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่จังหวะยังไม่ใช่เวลายังไม่ใช่โอกาสแล้วก็เขาก็เครียดเรื่องนี้มากๆนะคะเครียดคิดเยอะคิดมากเป็นกังวลกับมันจริงๆแล้วเขาอยากให้สิ่งดีๆหลายๆอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ให้แก่คุณนะคุณควรจะได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้นแต่เหมือนตอนนี้เขาอาจจะทำได้ไม่ดีพอ หรือไม่ไม่พร้อมที่จะ support คุณอะพอในความรู้สึกของเขาอะเขาก็เลยเครียดก็เลยคิดมากบางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันได้ด้วยนะอาจจะเป็นเรื่องของระยะทางโควงโควิดมันก็เลยมีปัญหาเนาะอืม เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้ต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมหรือเอ่อต่างกันด้านอายุก็ได้หรืออาจจะเป็นคนไทยอยู่เมืองนอกหรือเป็นคนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแตกต่างกันในสถานะบางอย่างได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานที่แตกต่างกันก็ได้มันมันเหมือนเขาแบบ รู้สึกว่า ตอนนี้มันยังไม่ใช่จังหวะยังไม่ใช่โอกาสในการสานสัมพันธ์มากกว่านี้แต่เคยคิดไหมคิดแล้วก็คิดอยู่เรื่อยๆคิดอยู่ตลอดอยากจะมอบสิ่งดีๆให้คุณนะจ๊ะอืม เนี่ย ก็ออกมาดูดีนะคะคุณกองนี้ความในใจอ่ะยิ้มแก้มปริกันหรือยังถ้าอยากดูดวงส่วนตัวเนี่ยดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะเริ่มต้นยี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะ แล้วก็มาดูว่า อ่าไพ่มีอะไรจะบอกกับคุณในเรื่องราวของความรักในช่วงนี้บ้าง โอ้ย ไพ่ร่วงนะคะ ไพ่ที่ร่วงมาก็คือไพ่โสดนะคะ <laughs> เก็บไว้ก่อนเอาใหม่ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนกองนี้ในช่วงนี้บ้าง ว้าว เรารู้สึกว่าช่วงนี้จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ หรือในอีกในหนึ่งคุณก็อาจจะรู้สึกว่าไปปิ๊งปังใครหรือเข้าหาใครเยอะเหมือนกันได้นะจ๊ะ เออสลับกันได้แต่เรารู้สึกว่าเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ เป็นช่วงที่อาจจะได้เข้าสังคมเยอะขึ้น ได้ไปเที่ยวได้ปาร์ตี้ได้สังสรรค์ได้รู้จักคนนู้นคนนี้เรารู้สึกว่ามันจะมีโมเมนต์โรแมนติกนอกจากเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงนะ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาเพิ่มในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ก็สวยๆอะเลือกได้ เรารู้สึกว่าถ้าความรักไหนที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ต้องพยายามมาก มันไม่ต้องแบบว่ารอคอยหรือฝ่าฟันอะไรมากมายแล้วคุณรู้สึกโอเคในการดีลกันเขากับคุณคุยกันรู้เรื่องนู่นนี่นั่นเรามองว่าควรเปิดใจไหมควรเปิดใจนะเออ ความรักบางทีมันไม่ต้องรันทดเหมือนหนังเกาหลีเหมือนแบบว่าในซีรีส์ที่เราเคยดูอะไรขนาดนั้นก็ได้บางทีเราเหนื่อยจากเรื่องต่างๆแล้วอะเราต้องการใครสักคนที่เขาโอเคเราก็โอเคในสถานะที่มันเป็นอยู่อะเรามองว่าเป็นการดีลกันที่ลงตัวด้วยนะจ๊ะอืมแต่ว่าคนกองนี้ให้ระวังนิดนึงนะว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ได้หรือเป็นคนที่เอ่อติดเพื่อนติดฝูงติดการสังสรรค์อะไรอย่างนี้ได้อืมยังไงเรามองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ happy แหละเพราะมันเป็นไพ่ดีก็ต้องมองในแง่บวกเข้าไว้ถูกปะทุกคน <laughs> ยังไงก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดี รักที่มีความสุขสมหวังรักที่ทั้งคุณและเขาต่างเป็นผู้ให้ของกันและกันนะคะไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องร้องขอ เอ่อต่างฝ่ายต่างยินดีที่จะให้ต่างฝ่ายต่างยินดีที่จะดีลกันลงตัวนะจ๊ะอืมยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะอยากได้หัวข้อไหนเม้นได้นะคะเชา เอาละค่ะมาถึงกองที่สองกันนะจ๊ะ อ่าดูได้ทุกเพศนะคะความรักไม่มีเพศนะจ๊ะแล้วก็เป็นดวงโดยรวมอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงอาจจะสลับกันได้ดังนั้นดูกันขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อ่าแล้วก็ มาตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นเลยค่ะ เขาคนที่คุณอยากจะถามถึงและนึกถึงตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณไม่ใช่รู้สึกสิคิดถึงคุณไหม เออนึกถึงคุณหรือเปล่าเหมือนที่คุณคิดถึงเขาไหม เด้งมาใบหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ขอห้าใบค่ะ ใบที่เด้งมาคือสามไม้เขาก็แอบมองเราอยู่แอบมองแอบส่องนะเนี่ย ถามว่าคิดถึงกองนี้ไหมคิดถึงอืม แต่ยังออกแนวแบบเพื่อนๆอะไม่ได้แบบมีสถานะอะไรชัดเจนมากมายเป็นการคิดถึงเหมือนเด็กๆอะค่ะเออเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่เหมือนแบบว่า alert alert แบบเด็กๆเนาะที่แบบเออยังนึกถึงยังคิดถึงมีความรู้สึกดีๆให้นั่นแหละแต่ว่ายังเป็นความรู้สึกดีๆที่เขายังไม่อยากพัฒนามากเกินกว่าเพื่อน เอ่อออกแนวกึ่งกึ่งเพื่อนกึ่งกึ่งกิ๊กได้ไหมได้เรามองว่ามีความมากกว่าเพื่อนเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันจะเป็นความเป็น The Fool อะอยากจะคิดถึงก็คิดถึงเออถ้าว่างแล้วคิดถึงอะไรประมาณนี้ถ้าแบบว่ามันไม่ได้ออกแนวแบบว่ารักรันจวนใจแบบเฮ้ยคิดถึงตลอดเวลานู่นนี่นั่นไม่มันออกแนวเหมือนเฮ้ยถ้าว่างหลังจากทำนู่นทำนี่เขาก็รู้สึกคิดถึงคุณแต่ว่ามันเป็นพลังงานด้านบวกนะการคิดถึงของเขามันจะเป็นการคิดถึงแบบใสๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คอยส่องคอยมองเรานะเหมือนเราเขาก็อยากให้เราได้เจอเรื่องราวดีๆในแต่ละวันนู่นนี่นั่นแล้วก็เหมือนมีการมองเนี่ยเรารู้สึกว่าเขามีการคิดอะไรบางอย่างในเรื่องราวของความสัมพันธ์อยู่นะเหมือนกำลังเขาเรียกว่าอะไรให้แต้มให้คะแนนได้ไหมได้เออแต่ตอนนี้มันเหมือนแบบมันยังไม่ได้คิดถึงลึกซึ้งอะไรมากมายยังอยู่ในกึ่งกึ่งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเขาอาจจะมีหน้าที่การงานบางอย่างที่ต้องแบบว่าต้องไปโฟกัสต้องไปใส่ใจหรือมีเรื่องอะไรที่ต้องดูแลมีภาระอะไรบางอย่างเยอะแยะเรารู้สึกว่าเขาจะโฟกัสเรื่องงานมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์การคิดถึงคุณมันก็เลยออกแนวดู alert alert ดูน่ารักแบบเด็กๆเนาะมันยังไม่ได้ลึกซึ้งมากแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็คิดถึงทุกวันแหละเออแต่มาเล็กๆน้อยๆยังเจือจางอยู่ยังไม่เข้มข้นนะจ๊ะแต่มีการส่องเราตลอดนะ อืมมีการส่องมีการดูเรานะจ๊ะแล้วอยากรู้ว่าตอนนี้เขาอ่ะเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ทั่วไปของเขาเนาะ เขาคนนั้นที่คนกองนี้ถามถึง อืมเก้าถ้วยนะคะ โอ้ร่วงมาหลายใบเลย เรามองว่า ตอนนี้เขาก็ happy กับชีวิตนะการงานดีการเงินดีเพื่อนฝูงดีเออมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็บางคนอาจจะน้ำหนักขึ้นด้วยนะจ๊ะเออ happy กับการกินเยอะอะไรอย่างนี้อืมการงานกำลังไปได้ดีแล้วก็ อ่ะจริงๆเรารู้สึกว่าอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับรักสามเศร้าเกิดขึ้นได้ ในที่นี้สามถ้วยอาจจะชอบเพื่อนอ่ะก็ชอบเราหรือเปล่าเนาะอืม เออมีการชอบเพื่อนได้มีการแบบว่ากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกับใครบางคนอยู่ได้ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขามีเสน่ห์ในที่นี้อาจจะแปลอย่างนั้นคือเขามีเสน่ห์ต่อทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็แน่สิเราชอบคนที่เราชอบก็ต้องดูดีในสายตาคนอื่นด้วยถูกไหมเออมันก็มีเสน่ห์ดึงดูดให้คนอื่นเข้าหาเขาอยู่เรื่อยๆแต่เรารู้สึกว่า เขาคนนี้จะเป็นคนที่แบบช่างเรื่องนิดนึงนะแล้วก็นิ่งๆเงียบๆในบางครั้งไม่ค่อยแสดงออกอะไรอืมเรารู้สึกว่า หน้าที่การงานการเงินของเขาในช่วงนี้กำลังดีเลยกำลังโอเคเลยเอ่อในแบบที่เขาก็พอใจอยู่ในแบบที่เขาก็โอเคอยู่นะคะอืม แล้วก็เป็นควีนดาบเรารู้สึกว่าเหมือนเขากำลังปฏิเสธกิเลสบางอย่างของตัวเองอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอืมแล้วก็เป็นช่วงที่เขามีเสน่ห์มากดึงดูดใจมากดูแบดแบดดูบ่อยๆก็ได้สำหรับบางคนนะเออหรือไม่ก็บางคนทำงานสีเทาๆเนาะก็เลยไปได้ดีกับงานนี้นะจ๊ะ อืม แล้วก็เนี่ยมาอีกแล้วสามไม้คือหนึ่งในที่นี้อาจจะมีการลงทุนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในหน้าที่การงานหรือ เอ่อมองมองเราอยู่ส่องเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยดูเราอยู่ก็ได้นะจ๊ะอืมไปได้ดีกับชีวิตนะเอาจริงๆมันไม่ได้มีไพ่เศร้าไม่ได้มีไพ่ลำบากออกแนว happy น้ำหนักขึ้นด้วยซ้ำนะจ๊ะถ้าเกิดกรณีใช่ก็คือของคุณนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะเริ่มต้นยี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะ แล้วก็มาดูว่าความในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณ เขาคนนั้นนะอยากจะบอกกับคุณแต่เขาพูดไม่ได้อะคืออะไร อืมหรือบอกกับคุณไม่ได้อะคืออะไร สิบถ้วยห้าถ้วยอืม The Death โอ้โห The Sun แปดถ้วยแล้วก็สองไม้ มันเหมือนเขารู้สึกว่าจริงๆอ่ะเขาบอกไม่ได้มันก็เหมือนบอกไปแล้วปะ มันเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยเขารู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น แต่เขาก็มีความเสียดายคุณมีความเสียใจที่แบบมันก็มีความรู้สึกดีแหละแต่มันไปต่อไม่ได้ เออมันพัฒนามากกว่านี้ไม่ได้นะตอนนี้เขาอาจจะไม่พร้อม มันอาจจะไม่ใช่เวลาอาจจะไม่ไม่ใช่โอกาสยังไม่ใช่จังหวะอะไรบางอย่างแต่ถามว่าคุณคือความสุขของเขาไหมตอนนี้คุณก็คือความสุขของเขาเขารู้สึก happy แล้วก็บางคนในที่นี้อาจจะหมายถึงระยะทางด้วยก็ได้นะคะอยู่ไกลกัน ไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้คุยกันด้วยก็ได้เออมันมีความคิดถึงแหละมันมีความนึกถึงแต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่จังหวะมันยังไม่ใช่โอกาสยังไม่ใช่เวลาเขารอเวลาอยู่เขารอจังหวะอยู่แต่ยังไม่ใช่นะตอนนี้เพราะมาทั้ง The Death มาทั้งแปดถ้วยมันเหมือนมีอะไรหลายๆอย่างยังไม่ได้ลงล็อกในความรู้สึกเขาอะเรารู้สึกว่าเขาอะถ้าเกิดอยากให้มันลงล็อกมันต้อง happy อะแบบสิบถ้วยอะคือคบหากันจริงจังสานความสัมพันธ์กันจริงจังนู่นนี่นั่นแล้วเขาเป็นคนชอบจัดการในที่นี้คือมีการวางแผนนู่นนี่นั่นไว้อยู่แล้วอะเยอะแยะแล้วตอนนี้เขาอาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อนในเรื่องของความรักก็เลยยัง ยังเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงจังหวะที่เขาต้องโฟกัสเนาะหรือว่ามีหลายๆเรื่องที่มันยังไม่ได้ลงล็อก ในที่นี้ เอ่อเนื่องจากไพ่ไม่ได้ชัดเจนว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่านะแต่เรามองว่า เหมือนตัวเขาอะก็เสียดายแหละที่จังหวะนี้มันยังไม่ใช่อ่ะเขาเหมือนแบบ อยากรอไปก่อนอยากนู่นนี่ไปก่อนอ่ะ ผ่านจังหวะนี้ไปก่อนแล้วมันน่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ยที่จริงเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะคุณคือแสงสว่างที่เข้ามาในใจเขานะมันมีรอยยิ้มมันมีความอบอุ่น มันมีความรู้สึกดีๆอยู่ในนั้นมีความแบบเอาจริงๆเรารู้สึกว่าเขาก็ชอบคุณนั่นแหละแต่อาจจะเป็นขั้นที่แบบว่ายังยั้งใจไว้อยู่ยังแบบเออเล็กๆน้อยๆยังไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็นี่คือความในใจของเขานะคะอาจจะไม่ได้สื่อสารถึงทุกคนนะอืมแล้วก็มาดูว่าช่วงนี้ ไพ่รูนอยากจะบอกอะไรกับคุณเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักของคุณคะ ขอสองใบนะจ๊ะ เรารู้สึกว่าเขารอว่าวันหนึ่งอะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงล็อกอะรออยู่เหมือนกันในที่นี้ อาจจะเป็นฝ่ายตัวคุณเหมือนกันก็รออยู่เหมือนกันนะจ๊ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงล็อกก็ได้เนาะ อืม <laughs> อ่ะจริงๆไพ่บอกว่ามันจะมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับความรักเข้ามานะคะในที่นี้อาจจะหมายถึงการเริ่มความสัมพันธ์กับเขาในรูปแบบใหม่ๆได้ไหมได้เออมีช่องทางใหม่ๆในการเข้าหาได้ไหมได้ แต่มันเหมือนเราต้องเลือกอะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้มีแค่เรากับเขาสองคนอะ มันอาจจะมีเรื่องราวหรือบุคคลอื่นเข้ามาพัวพัน ในที่นี้บุคคลอื่นอาจจะหมายถึงคนคุยนู่นนี่นั่นอะไรคนที่เขาสานความสัมพันธ์อยู่ หรือเอ่อครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่นเข้ามาวุ่นวายได้นะคะอืมหรือไม่บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างเช่นเซ็กส์ อ่าเงินทองการงานอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาพัวพันได้หรือในที่นี้ไพ่กำลังเตือนว่า ใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเป็นคนใหม่ๆเป็นคนที่แบบว่าอยู่ๆสมมติว่ารู้จักกันแล้วแต่อยู่ๆก็เข้าแบบว่าเข้ามาแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเหมือนจะจีบเข้ามาเหมือนจะชอบเหมือนไพ่กำลังจะบอกว่ายั้งใจไว้นิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจยังไงค่อยๆดูกันไปก่อนก็ดีนะคะเออแม้ว่ามันจะเป็นช่องทางใหม่แม้ว่ามันจะเป็นโอกาสใหม่ๆแต่ว่าเราอย่าเพิ่งกระโจนนะบางทีโอกาสใหม่ๆมันไม่ใช่โอกาสที่ดีไงฉะนั้นต้องใช้ความคิดและการไตร่ตรองให้ดีก่อนนะจ๊ะ เออยังไงมาดามขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังรักที่แบบว่าเขาจะเป็นคนของคุณคุณจะเป็นคนของเขานะคะ ไปกันได้ดีในหลายๆเรื่องนะจ๊ะแล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะอ่าเริ่มต้นยี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะอยากจะได้หัวข้อไหนเมนได้นะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า สวัสดีค่ะมาถึงกองที่สามแล้วนะจ๊ะก็ดูได้ทุกเพศเหมือนกันเนาะเออแล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะฟังเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะมาดูว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงอ่ะอยู่ๆกล้องไม่โฟกัสนะจ๊ะที่คนกองนี้กำลังนึกถึงเนี่ย เขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้นึกถึงคนกองนี้บ้างไหมขอห้าใบค่ะ อยู่ๆกล้องเป็นอะไรคะไม่โฟกัสนะคะโฟกัสแล้วยังโฟกัสแล้วอืม คิดถึงคนกองนี้บ้างไหมเอาจริงๆคิดถึง แต่เป็นความคิดถึงที่ไม่แสดงออกและรู้สึกว่าตัวเองต้องเก็บมันเอาไว้ เออรู้สึกคิดถึงนะคิดถึงมาก เออสำรับนี้จะแตกต่างกับสำรับเมื่อกี้ อันนี้มีความยั่วยวนอะเรารู้สึกว่าคิดถึงแบบอยากเล่นเกมกับคุณอะเออ อารมณ์ประมาณนี้มีความยั่วยวน มี sex appeal บางอย่างในตัวคุณก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเข้าหาอยากจะพูดคุย แต่เขาจะไม่ได้แสดงออกอะไรนะคะ จะเก็บมันไว้ในใจมีความรู้สึกดีๆให้นะเนี่ยเออแต่ก็มีความดื้อในแบบของตัวเองอยู่ แล้วก็เก็บซ่อนมันไว้ในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็ปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้มันเหมือนแบบ คิดถึงก็จริง แต่มันยังเป็นความคิดถึงที่ไม่ได้เยอะแยะมากมาย ไม่ได้ลึกซึ้ง และเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบชีวิตที่เป็นอิสระชีวิตที่เป็นโสดยังไม่มีสถานะในที่นี้ สถานะกับใครเราไม่รู้ แต่ว่าถ้าเกิดถามกับคุณเขายังไม่อยากมีสถานะอะไรมากมาย อยากไปในแบบ The Fool อะค่ะ ชิลๆเรื่อยๆหลั่นล้า ถ้าอยากจะทักก็ทัก ถ้าไม่อยากทักก็ไม่ทัก แม้ว่าบางครั้งคิดถึง แต่ก็ปล่อยให้มันคิดถึงไปอย่างนั้นแหละ เออ เก็บไว้ในใจอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้แสดงออกอะไรมาก เพราะเขารู้สึกว่าเขาก็แฮปปี้ดีกับการที่มันคิดถึงในแบบเนี้ย อืม อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็มีการคิดถึงนึกถึงอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงไม่นึกถึงเลย แล้วก็ตอนนี้มาดูกันว่าสถานการณ์ทั่วไปของเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาคนนั้นที่คนกองนี้ถามถึงขอห้าใบค่ะ ห้าดาบ แปดถ้วย อืม ควีนเหรียญ Empress Strength มีแต่ไพ่บุคคลเข้ามาทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ แล้วก็ คิงไม้ เรารู้สึกว่า เขาต้องออกห่างจากอะไรบางอย่าง เพื่อไปโฟกัสในเรื่องราวอะไรบางอย่าง ในที่นี้มีไพ่บุคคลผู้หญิงขึ้นมาสามคน อาจจะเกี่ยวข้องกับเอ่อคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่เหนือกว่าเขาทั้งหมดเลยนะคะ ในที่นี้อาจจะเป็นเจ้านาย อ่าอาจจะเป็นแม่อาจจะเป็นญาติฝั่งผู้หญิงอะไรบางอย่างเนี่ยพวกเนี้ยเออเรารู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องหน้าที่การงานของเขายังไปได้ดีไหมก็ไปได้ดีแหละ แต่บางทีมันก็มีเบื่อ บางทีมันก็มีหน่าย เพราะว่าแต่ละคนน่ะ เหมือนจ้องจับผิดเขาอะคงไม่ใช่ผู้หญิงสามคน ไม่ใช่ว่ามีความสัมพันธ์กับผู้หญิงสามคนหรอกนะอะไร <laughs> เออเหมือนแต่ละคนพยายามจ้องจับผิดเขาแม้ว่าบางคนจะดูแลเอาใจใส่เขาดี ดูอบอุ่น ดูนุ่มนวลดี มีบางคนที่แบบว่าก็อยากให้เขาแบบทำนู่นทำนี่ตามที่ตัวเองอยากจะให้ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเขาก็ยังมีความโอเคคือทำให้ได้นะครับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในใจนี้ก็มีความเป็นกบฏอยากจะออกจากตรงนั้น อยากจะลาออกอยากจะหลีกหนีอยากจะหาย เหมือนประมาณว่าเบื่อคนเบื่อที่ทำงานอะไรอารมณ์ประมาณนี้ได้ แต่เรื่องของการงานก็ยังทำได้ดีนะคะ อืมแล้วก็ต้องรองรับอารมณ์ของผู้หญิงสามคนในรูปนะจ๊ะหรือว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นคนเดียวก็ได้แต่ว่ามีบุคลิกสามอย่างอะไรอย่างนี้อยู่ในตัวเองก็ได้แต่เขารู้สึกแบบ มันก็ต้องทำหน้าที่ของเขาต่อไปแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยอยากจะทำก็เหอะในใจนี่คืออยากจะแบบว่าเอาดาบแทงแล้วก็วิ่งหนีไปอะไรประมาณนี้ได้นะจ๊ะอืม ก็ถือว่าโอเคไหมโดยรวมมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะ แม้ว่าเบื่อ แม้ว่าอยากจะหนี แม้ว่าอยากจะหน่ายนู่นนี่นั่น แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็คือต้องทำตามหน้าที่กันต่อไปนะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็มาดูว่าความในใจที่เขาอยากจะบอก ที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณ หรืออยากจะพูดกับคุณเนี่ย แล้วเขาพูดไม่ได้หรือยังบอกไม่ได้ เนี่ยมันคือเรื่องอะไรคะ ขอห้าใบค่ะ ห้าถ้วยเขามีความเสียดายนะ เขายังมีความรู้สึกดีๆให้คุณ แม้เขารู้แหละว่ามันควรจะจบ ความสัมพันธ์นี้ เอาจริงๆ ตอนนี้เขามองคุณอะเหมือนเป็นเพื่อน เหมือนเป็นพี่น้อง มีความห่วงใย มีความใส่ใจ มีการอยากดูแล อยากใกล้ชิด อยากเจอด้วยซ้ำ อ่า แต่เขารู้สึกเหมือนแบบ เรื่องราวมันผ่านไปแล้ว มันจบไปแล้ว ถามว่าเขาเสียดายไหม เขาเสียใจไหม เขาเสียดาย เขาเสียใจ แต่เขาทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะเขารู้สึกว่าเขาได้เลือกทางออกบางอย่างแล้วที่มันถูกต้อง อันนี้อาจจะเป็นถูกต้องในความคิดของเขาก็ได้นะ ที่เขามองว่ามันเหมาะสม มันถูกต้อง มันโอเคแล้ว โอเคในที่นี้ก็คือโอเค เริ่มแรกอะเรารู้สึกว่าคนเรามันมีความเห็นแก่ตัวอยู่แล้ว ดังนั้นเขารู้สึกว่ามันโอเคกับตัวเขา กับครอบครัวเขา กับสังคมของเขา สภาพแวดล้อมอะไรบางอย่างของเขาอะ ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าดีกับคุณด้วยก็ได้ อืม อย่ามองในแง่ร้ายเกินไปถูกปะ และเขาพยายามที่จะมีกำแพงนะสำหรับคุณกับคุณเนี่ย แต่มันก็ช่างดูยากเย็นเหลือเกินที่จะมีกำแพงให้คุณ เพราะว่าความรู้สึกดีๆมันก็ยังเล็ดลอดออกมาเนาะ แต่ว่ามันไม่สามารถเปิดเผยได้ และเรารู้สึกว่าเขายังอยากได้ข่าวคราวบางอย่างของคุณอยู่นะคะ เหมือนไม่อยากหาย แต่ก็ไม่อยากเข้าใกล้มีระยะห่างบางอย่างอยู่ อยากจะเห็นอยู่ไกลๆก็ยังดีนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ แต่เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยแม้ว่าเขาเลือกที่จะจบ เขาเลือกที่จะนั่นแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้คุณนะ ยังมีความเป็นห่วงคุณนะ ยังมีความเสียดาย ยังมีการนึกถึงคิดถึงนะ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำเขามองว่าเขาก็ไม่ได้เสียใจกับสิ่งที่เขาทำสักเท่าไหร่ เขามองว่ามันเป็นทางเลือกที่ถูกณตอนนั้นแล้ว อืม ก็ออกแนวดูเศร้าๆนะคะ ไม่รู้ว่ามีเรื่องราวอะไรกันหรือเปล่าสำหรับคนกองนี้นะจ๊ะ แต่นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ มันอาจจะไม่ใช่จังหวะ อาจจะไม่ใช่โอกาส อาจจะไม่ใช่เวลาเนาะ ตอนนี้ก็เลยต้องหยุดก่อน ต้อง ต้องพักไว้ก่อนก็ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ มาดูว่าสิ่งที่ ทำไมมันออกแนวเหมือนคนแบบไม่ได้สานความสัมพันธ์กันแล้วก็ไม่รู้ บางทีอาจจะสานอยู่ก็ได้ แต่ว่าอยู่สถานะเหมือนไม่ได้พัฒนาต่อก็ได้เนาะ อืม มาดูว่าไพ่รูนอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักให้คนกองนี้ในช่วงนี้คะ อืมเรามองว่าตอนนี้เหมือนไพ่ให้โฟกัสคนใกล้ตัว คนในครอบครัวเพื่อนฝูง คนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็น safe zone สำหรับเราอ่ะ เออ เป็นคนสนิทเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีการทำกิจกรรมร่วมกันเยอะขึ้น happy กันมากขึ้น ถ้าเกิดในเรื่องของความรักเรามองว่าเป็นความรักในกลุ่มเพื่อนฝูง ในกลุ่มครอบครัว ในกลุ่มมิตรสหายอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่า แต่เราถามว่าคุณ happy ไหม เรามองว่าคุณก็ happy นะ คุณก็ไม่ได้รู้สึกเศร้าหรือทุรนทุรายในเรื่องของความรักที่อยากให้เกิดแล้ว เรารู้สึกว่ามันก็ใช้ชีวิตไปของมันไปได้ อืม ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องการกินเยอะไว้หน่อยนะคะ แต่มองว่ามีคนเข้ามาพูดคุยไหม เรามองว่าก็มีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณได้ แต่ออกแนวแบบเหมือนคุยกันแบบเพื่อนๆ เฮฮาสังสรรค์ปาจิงโกะได้นะคะ ยังไงถ้าอยากเปิดใจได้ไหมได้ แต่ต้องเลือกให้ดีนะ เพราะว่าพวกนี้ก็จะเป็นพวกติดเที่ยว ติดเพื่อน ติดสังสรรค์อะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ แต่เรามองว่าในเรื่องของความรัก happy ดีนะ ถ้าเกิดคนที่มีความรักอยู่นะ เอ่อ มีแฟนอยู่ มีคนรักอยู่ เรามองว่าความรักอยู่ในช่วงที่ happy นะคะ มีความอบอุ่น เอ่อ ได้สังสรรค์ ได้ปาร์ตี้ ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ถ้าไม่ได้มีแฟน ก็มองว่าอยู่กับเพื่อน อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนใกล้ชิด บางคนที่เรารู้สึก happy แล้วก็ได้ไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง เช่นไปกินนู่นกินนี่ ในที่นี้อาจจะไม่จำเป็นต้องเที่ยวกลางคืนหรือสังสรรค์อย่างเดียวก็ได้ อาจจะเป็นพวกบุฟเฟ่ต์หมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยที่มาดามชอบนัดเพื่อนนะเนาะ เออ ไม่นัดขึ้นภูกระดึงเรา เรานัดไปบุฟเฟ่ต์กันอะไรอย่างเงี้ย happy กันในสิ่งที่ทำกับกิจกรรมที่ทำ แล้วก็มีความสุขในแบบของมันไม่ต้องขวนขวายไม่ได้ดิ้นรนอะไรนะคะ เออ ออกแนวประมาณนี้ ในช่วงนี้ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ในเรื่องราวของความรัก ยังไงขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดี รักที่มีความอบอุ่นและรักที่มีความมั่นคง แล้วก็พร้อมที่จะสร้างสถานะกับคุณนะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ สภาวะทิ้งตัวได้อะ โดยที่รู้ว่าเขาอะรองรับเราอยู่อะ อืม ยังไงถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ เริ่มต้น ยี่สิบเก้า บาทนะจ๊ะ อ่า อยากได้หัวข้อไหนเม้นได้นะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะ เช้า